เจ้านี่คือมือวางอันดับหนึ่งในการกินอูนิ มันมีทักษะที่ดีเยี่ยมที่ร่างทรงส่วนใหญ่ต้องมี ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะคะ เจ้าตัวป่วนพวกนี้กำลังเล่นอะไรกันอยู่นะ เราไปดูกันค่ะ เจ้าตัวขนฟูฟูที่นอนจับมือกันลอยน้ำอย่างสบายใจนี้ เราเรียกพวกมันว่านากทะเล นากทะเลเป็นสัตว์น่ารักที่มีขนประมาณหนึ่งล้านเส้นต่อตารางนิ้ว ทำให้สามารถกักเก็บอากาศและกันน้ำได้ดี และยิ่งกับเจ้าตัวเล็กที่เพิ่งคลอดนั้น ขนจะฟูแน่นมากเป็นพิเศษ จนพวกมันสามารถลอยน้ำเล่นได้อย่างชิวๆ และขนที่แน่นขนาดนี้นี่เอง ทำให้พวกมันไม่สามารถดำลงน้ำได้ และพวกมันก็ยังว่ายน้ำไม่เป็นอีกด้วย ดังนั้นเจ้านากตัวแม่จะเลี้ยงลูกของมันไว้บนหน้าท้อง และเมื่อแม่นากออกไปหาอาหาร แม่นากจะจับเจ้าตัวเล็กล่ามติดไว้กับสาหร่าย เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าตัวเล็กถูกกระแสน้ำพัดลอยไปไกล พวกมันจัดได้ว่าเป็นสัตว์สังคมแบบแยกเพศ ตัวผู้จะเกาะกลุ่มเดียวกับตัวผู้ และตัวเมียจะเกาะกลุ่มรวมกับตัวเมีย พวกมันจะนอนจับมือกันในขณะที่หลับ เพื่อป้องกันการถูกกระแสน้ำพัด ให้คุณลองนึกภาพดูว่า ถ้าพวกมันนอนจับมือต่อๆกันหลายตัวจนเป็นแพ คงจะดูน่ารักมากอย่างไม่ต้องสงสัย พวกมันเป็นสัตว์ที่รักสะอาด เพราะถ้าขนของมันสกปรกจะทำให้พวกมันมีปัญหาในการลอยตัว และมีปัญหาเรื่องการควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย พวกมันเป็นนักดำน้ำที่อึดมาก โดยสามารถดำน้ำได้นานมากกว่า ห้า นาทีเพื่อหาอาหาร โดยพวกมันมีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนใครเลยก็คือ การดมกลิ่นใต้น้ำ โดยพวกมันจะเอาฟองอากาศออกจากจมูก และใช้ฟองอากาศในการจับกลิ่นที่อยู่ในน้ำ จากนั้นจะสูดอากาศกลับไปอย่างรวดเร็ว ทำให้พวกมันสามารถตรงไปยังทิศที่มีอาหารอยู่ได้อย่างแม่นยำ พวกมันมักจะซ่อนอาวุธลับไว้ตรงซอกจักระอยู่เสมอ และเมื่อพวกมันพบอาหารจำพวกปูหรือหอย พวกมันจะจัดการดึงอาวุธลับออกมาจากซอกจักแร้ จากนั้นจะจัดการทุบซ้ำๆเพื่ออาหารอันโอชะด้านใน และถ้าคุณสงสัยว่าอูนิที่ไหนอร่อยสุด ลองถามเจ้าขนฟูนี่ได้นะ เพราะเจ้านี่คือมือวางอันดับหนึ่งในการกินอูนิ มันมีทักษะที่ดีเยี่ยมที่ร่างทรงส่วนใหญ่ต้องมี มันสามารถจับเม่นทะเลด้วยมือเปล่า และนั่นอาจจะยังดูธรรมดาเกินไป เพราะมันยังสามารถเอาเม่นทะเลมาทุบบนท้องได้อีก นากทะเลจัดได้ว่าเป็นสัตว์ที่มีระบบการเผาผลาญที่ดีมาก เพราะพวกมันจะต้องใช้พลังงานเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่น และนี่เองที่ทำให้พวกมันกินดุยังกับนักกินจุระดับประเทศ โดยพวกมันสามารถกินได้มากกว่า ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว และเมื่อพวกมันอิ่ม พวกมันจะใช้ช่องว่างบริเวณซอกจักแร้เป็นที่กักตุนเสบียง เพื่อเอาไว้เป็นของว่าง ยามที่พวกมันขึ้นไปนอนลอยตัวเล่น ระหว่างรอย่อยอาหาร และถึงแม้ว่ามันจะกินดุ แต่พวกมันก็แทบไม่มีชั้นไขมันอยู่ใต้ผิวหนังเลย ที่คุณเห็นหน้าตามันดูบ้องแบ๊วเหมือนตุ๊กตาหมีแบบนี้ แต่ร่างแท้ของมันคือซาตานดีๆนี่เอง เพราะว่าพวกมันสามารถซ้อมคุณได้อย่างไม่ต้องถามหาเหตุผล พวกมันจัดได้ว่าเป็นสัตว์ที่มีนิสัยโรคจิต ดุร้าย อันธพาลโดยสัญชาตญาณ เช่นเดียวกับพวกโลมา และในบางพื้นที่ยังจัดให้พวกมันเป็นสัตว์ที่อยู่ระดับสูงสุดของห่วงโซ่อาหารอีกด้วย นอกจากนี้ตัวนากมันยังมีพฤติกรรมเจ้าเล่ห์ฉลาดแกมโกง พวกมันจับลูกนากมาเป็นตัวประกัน เพื่อบังคับให้แม่นากไปหาอาหารมาปรนเปรอให้จนพวกมันอิ่ม แถมพวกมันยังมีพฤติกรรมพรากผู้เยาว์กับพวกเดียวกันเอง และกับสัตว์ใกล้ตัวที่พอจะหาได้ ซึ่งสนามอารมณ์ของพวกมันก็มีตั้งแต่ลูกแมวน้ำ ยันหมาบ้าน และนี่ยังไม่ได้รวมถึงพฤติกรรมที่เก็บศพไว้เป็นสนามอารมณ์อีกเป็นอาทิตย์อีกด้วยนะ มีรายงานว่าใน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของนากทะเลที่ตาย เป็นผลมาจากการเป็นเหยื่อสนามอารมณ์ พวกนากนั้นมีความฉลาดและแข็งแรงมากพอที่จะต่อสู้กับสัตว์ดุร้ายตัวอื่น โดยเฉพาะกับนากแม่น้ำแห่งอเมซอน พวกมันมักจะใช้เวลาว่างในยามบ่ายเพื่อออกล่าปลาปิรันย่า จระเข้เคแมน อนาคอนดา หรือแม้แต่เสือจากัว นากนั้นจัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดเล็กมากที่สุดในโลก และสำหรับนากในประเทศไทยนั้น มีอยู่ด้วยกันสี่สายพันธุ์ นั่นก็คือ นากเล็กเล็บสั้น นากใหญ่ขนเรียบ นากจมูกขน และนากใหญ่ธรรมดา และอย่าได้หามาเลี้ยงเชียวนะ เพราะว่านากเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง โดยโทษสำหรับการเลี้ยงคือจำคุกไม่เกินห้าปี และปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และโทษสำหรับการขายคือจำคุกไม่เกินสิบปี และปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ถ้าคุณไม่กลัวกฎหมาย คุณก็ควรกลัวนากเถอะ นากวัยเด็กอาจจะยังใสๆอยู่ แต่ฟันมันคม และมันจะติดคุณมาก ถ้าคุณไม่อยู่บ้าน รับรองได้ว่ามันจะร้องเสียงดัง หาคุณทั้งวันเชียวล่ะ และถ้ามันโตเมื่อไหร่ คุณอาจจะกลายเป็นสนามอารมณ์ ถ้าอยากรู้ว่าเจ็บแค่ไหน ลองไปถามจระเข้เคแมนเอานะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ไว้ด้วยนะคะ